สวัสดีค่ะ หนูแนนจากร้าน Smile IT Service นะคะ เมื่อสักครู่เลยนะคะ สดๆ ร้อนๆเลย เป็นลูกค้าประจำของทางสาขาเมกะนะคะ ก็ ตัวนี้เนี่ยเป็นโมเดล A1990 นะคะ ซึ่งลูกค้าเนี่ยเขาเอาเข้ามาเนี่ย คือแบตเตอรี่ค่อนข้างจะบวมมาก เดี๋ยวให้ลูกค้าดูก่อน เดี๋ยวให้ทุกคนดู อาจจะแบบดูไม่ชัดนะคะ คือในที่นี้ก็คือบวมจนทัชแพดตรงนี้ปูดบวมขึ้นมาด้วย รวมถึงคีย์บอร์ดช่วงนี้นะคะ มันก็จะเป็นแบบ บวมขึ้นมาด้วยเหมือนกัน ซึ่งถ้าลูกค้าคนไหนเนี่ยคือ ยังไม่มีประสบการณ์เกี่ยวกับแบตเตอรี่บวมนะคะ จะได้เป็นไกด์เนาะ ไกด์ตัดสินใจว่าอย่าเพิ่งตกใจนะคะ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ของทัชแพด ของเครื่อง Mac ทุกรุ่นเนี่ยมันบวม แปลว่าแบตเตอรี่ของคุณเนี่ยค่อนข้างจะมีปัญหาแล้วนะคะ คือมันดันจนทัชแพดหรือคีย์บอร์ดเนี่ยมันแบบผิดทรงผิดรูปออกมานะคะ วิธีแก้นะคะ เราเอามาให้ทางร้าน Smile IT Service ดูก่อน แต่ส่วนใหญ่เนี่ยคือถอดแบตเตอรี่ตัวเก่าออกนะคะ ใส่แบตเตอรี่ตัวใหม่เข้าไป มันก็จะหายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอาการบวมตรงนี้หายไป กลับมาเนียนเรียบเหมือนเดิม หรือ คีย์บอร์ดปุ่มที่เคยกดแล้วมันไม่ smooth นะคะ มันก็จะกลับมาเนียนเรียบเหมือนเดิมนะคะ อย่างตัวนี้นะคะเป็น MacBook A1990 นะคะ สี Space Gray ตัวนี้เป็น 15 นิ้วปี 2018 นะคะ อาการแบตบวมในที่นี้เนี่ย มันมีข้อแบบ ให้สงสัยนิดนึงว่า เอ๊ะ แบตบวมแต่ทำไมตรงนี้ไม่ขึ้น service แบตเตอรี่ ก็สามารถเป็นได้นะคะ บางกรณีเนี่ยที่ลูกค้าเข้ามาเปลี่ยนแบตเตอรี่อาจจะไม่ได้บวมช่วงทัชแพดแต่ว่าอาจจะมาขึ้นตรงนี้เป็น Replace Now หรือ Service Battery อันนั้นก็เตือนเหมือนกันนะคะว่าให้คุณสามารถเตรียมการเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้เลย แบตเตอรี่ของคุณมันถึงรอบที่ต้องเปลี่ยนแล้ว แต่ในลักษณะของเครื่องนี้เนี่ยเขาไม่ได้เตือนตรงด้านบนค่ะ แต่ว่าอาการเนี่ยมันมาออกตรงช่วงนี้เลยก็คือแบตเตอรี่ช่วงนี้มันบวมปูด แล้วมันทำให้เวลาเราใช้ทัชแพดมันไม่ smooth แล้วมันก็กด 2 นิ้วไม่ได้นะคะ โอเค ตัวนี้นะคะ แบตเตอรี่ที่ใช้เปลี่ยนกับโมเดล A1990 ก็จะเป็น A1953 ตัวนี้นะคะ เดี๋ยวหลังการเปลี่ยนเนี่ยจะมาสรุปให้ดูกันอีกทีนึงว่าอาการบวมของทัชแพดตรงนี้ หรืออาการบวมของคีย์บอร์ดช่วงนี้มันจะหายไปไหมนะคะ ก็ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Smile IT Service ใน YouTube กันด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้แนนขอตัวลาไปแกะเครื่องแล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่รุ่นนี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ